กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่วงจัดให้ตามคำขอนะครับ เราจะมารีวิวเกมนะครับ ตามคำขอใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าวันนี้อยากให้เราเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้เรามากับเกม Rave Party กันนะครับ มาตามคำขอเลยนะครับ กับทุน เก้าร้อย บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะจบกันไปที่เท่าไหร่นะครับ สูตรเรานะครับตาม step เดิมนะครับ เริ่มต้นที่ bet ละ ยี่สิบ บาทครับผม สำหรับใครนะครับที่อยากตามนะครับ เรามีตารางเวลานะครับ bonus time นะครับ ทุกคนขอได้จากแอดมินเลยนะครับ มาครับเริ่มกันที่ไม้แรกนะครับ หมุนไปก่อน สิบ ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการหมุนไม้นี้นะครับ สิบ ครั้งนะครับ เราจะร่วงหรือเราจะรอดนะครับผม สำหรับ step การเดินเงินนะครับ แบบผมนะครับ เริ่มต้นที่ bet ละ ยี่สิบ บาทนะครับ รอดูอีกสามไม้นะครับ สามไม้แรกนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมโคตรเกลือเลยครับไม้นี้ โอ้โห เอาให้ผมไปต่อหน่อยครับ ให้ผมไปต่อหน่อยครับ เออ เริ่มมาแล้วครับมา เพราะชีวิตต้องสู้ต่อนะครับผมนะ เออ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ย สวย โอ้ย สวยครับ สวย มาอย่างนี้นะครับ มันให้ผมพอมีกำลังใจนะครับ ในหมุน การหมุนไม้ถัดไปเลยนะครับผม มาครับ ไม้แรก ไม้แรกเรามาดูกันนะครับ ว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับผม สวยครับ มาต่อ โอ้โห โอเคครับ มา ไม้นี้เราจบกันไปที่ สี่ร้อยสอง บาทครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามีทุนกันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มซื้อ bet ถัดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับ bet นิดนึงนะครับ ผมขอปรับ bet ขึ้นหน่อยนะครับ ผมว่ามันเริ่มมาแล้วว่ะ เออ ผมว่ามันเริ่มมาแล้วจริง ต้องลองดูนะครับ ไป เริ่มไม้ที่สองต่อไปนะครับ หมุนไปอีกสิบทีนะครับผม เหมอ มันต้องมาอย่างนี้แล้วครับ มันต้องมา ผมว่า ไม้นี้ผมว่ายังไงผมก็ได้ชัวร์ว่ะ แม่งเหมือนมีลุ้นน่ะ จริง เออ รอดูเลย ผมว่าแม่ง ต้องมาแล้วว่ะไม้เนี้ย เออ มาแล้วครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม สวย สวยครับ สวย มาอีกลูก มาอีกลูก มาอีกครับผม เออ มาอีกครับผม ไหลๆมาเลยครับ ไหลๆมา เออ ไม้นี้ผมว่าผมไม่เกลือว่ะ ยังไงผมก็รอด โอเคครับ ผมไม่ตามทุนแล้วนะครับ กับเหลืออีกเจ็ดไม้ที่เหลือนะครับผม เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะจบกันไปที่เท่าไหร่ครับ กับไม้ที่สองของเรานะครับผม ส่วนใหญ่นะครับ เกมที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ ผมจะเลือกเล่นตามตารางเวลา bonus time นะครับ ผมจะขอมาจากแอดมินนะครับ แอดมินเขาจะมีบอกว่าเวลานี้นะครับ ควรเล่นเกมอะไรนะครับ มา เรามาดูกันต่อนะครับ กับไม้ที่สองของเรานะครับ ไม้ที่สองนะครับของเราจบกันไปที่ หนึ่งพันกับสามสิบสอง บาทนะครับ มาแล้วครับ ผมว่าเนี่ยวันเนี้ยผมต้องได้ทั้งทุนทั้งกำไรอะอย่างต่ำๆเลย สองพัน ผมขอวันเนี้ยผมว่า ล้นๆอยู่แล้ว ยังไงก็มาเนี่ย เหลืออีกหกไม้ ผมว่าขออีกสักพันหนึ่งเนี่ย ผมจะหยุดแล้ว เนี่ยเข้าฟรีให้ผมหน่อย เข้าฟรีให้ผมหน่อย เออ มา ต้องมาหน่อย ต้องมาหน่อยแล้ว โอ้โห มา มาครับ A มาแล้วครับ A มาแล้วครับ เป็นไง ดีเจว่าไง ดีเจว่าไง ดีเจว่าลั่น วายเข้าครับ โอ้โห โอ้โห มาว่ะ ไม้นี้ผมมาว่ะ เออ bet สามสิบนะ bet ตาสามสิบนะ ผมว่าผมได้ว่ะ ไม่เกลือ ผมไม้นี้ผมไม่เกลือ ผมมั่นใจ เอาละไปกันต่อครับ เหลืออีกสองไม้นะครับ เหลืออีกสองไม้จบนะครับ เหลืออีกสองหมุนนะครับ สองหมุนจบแล้วครับ เออ หมุนสุดท้ายครับ หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายครับ โอ้เข้าฟรีว่ะ ผมว่าแม่ง แม่งแจกว่ะ ช่วงเนี้ย จริง ผมเล่นตามตารางเวลาแล้วแม่งแจกจริงว่ะ เออ โอเคครับ หมดไม้ที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ทุน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ กับ bet ตาละ สามสิบ นะครับ เอาละผมว่าผม ผมเพิ่ม bet อีกหน่อยดีกว่า ผมได้ทุนมาแล้ว ผมเพิ่ม bet อีกหน่อยนะครับ ตอนนี้เรากำไรมาแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ หมุนไปอีกสิบทีนะครับ ลุ้นกันไปยาวๆนะครับ ว่าวันนี้จะจบได้ตามคำขอของผมหรือเปล่านะครับ ขอกำไรนะครับ สองพัน นะครับ วันนี้กับทุน เก้าร้อย บาทครับผม เออ มาแล้วครับ แปดร้อย มาแล้วครับ แปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม เออ แล้วคุณผู้ชมว่าไงครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นจะมารีวิวให้นะครับ เหลือเจ็ดไม้สุดท้ายนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้นะครับ จบไปที่เท่าไหร่กันดีครับ มาครับลูก ไปต่อครับ ไปต่อครับ โอเคครับ สวย สวยครับ อย่างนี้มาอย่างนี้สวยเลยครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย วายเข้าครับ โอ้ย มาว่ะ วันนี้ผมแม่งมาว่ะ เออ สวยครับ อย่างนี้กำไรไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ สำหรับไม้สุดท้ายนะครับ วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่อยากติดตามนะครับ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ